ผมย้ำนะสำหรับท่านไม่ได้เข้าไปชมนะครับบอกตัวขับบอกกลุ่มของคุณเลยนะครับครั้งที่สอง
เลน A ช่างมงบางเลนครับเลน B ครับ SS garage ครับ
นะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวการ
ขับโดยเป้ของเก้าครับเลน B เลน A ช่างมงขับ หนึ่งหกเจ็ดห้าหนึ่งหกสี่สาม สิบจุดเจ็ดหนึ่งศูนย์ สิบจุดแปดสี่แปด B สองร้อยสิบสี่ สองร้อยเก้า
มาแล้วครับแถบ เอครับในเดียวหกศูนย์สามเขาคือช่างออฟครับ ส่วนแถบ บี นั้นหกศูนย์สี่ครับของดีแห่งบางเลนครับ ช่างมงบางเลนเสียแบงค์นะครับแทนกุ้งครับท่านผู้ชมครับ
คอมมอนเรลเสี่ยริน
รออีกสี่ปีเดี๋ยวรอเป็นเสีย
หนึ่งแปดสามแปดหนึ่งเจ็ดสี่สาม สิบเอ็ดศูนย์หนึ่งสามสิบเอ็ดสองห้าห้า